นาวาตรีปรีชาสิงห์ทอง รองผู้กองรักษาความปลอดภัยกรมสรรพาวุธทหารเรือ จำนวน ผู้เข้าร่วมพิธี 30 นายพร้อม
ผู้บังคับกองรักษาความปลอดภัยกรมสรรพาวุธทหารเรือ ตามที่กองทัพเรือได้จัดสรรเงินกองทุนสวัสดิผู้บังคับกองรักษาความปลอดภัยกรมสรรพาวุธทหารเรือได้กรุณามอบให้เป็นทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการ ในกองทุนสวัสดิการมาจัดสรร เป็นทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการใน ให้มีความตั้งใจศึกษาเล่าเรียน คณะกรรมการได้ศึกษาทุนการศึกษา และกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา
รอง และผู้รับทุนทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มามอบทุนการศึกษาให้กับบุตรธิดาข้าราชการกองรักษาความปลอดภัยกรมสรรพาวุธทหารเรือในวันนี้ ในสภาวะปัจจุบันการศึกษาเป็นสิ่งที่เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับบุตรของข้าราชการ และขอให้นำเงินทุนการศึกษาที่ได้รับไปเล่าเรียนศึกษาหาความรู้ ตลอดจนดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระเจ้าอภกรกิติวงศ์กรมหลวงเขตอุดมศักดิ์ องค์บิดาแห่งทหารเรือไทย ได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์สิ่งใด ขอให้สมหวังในสิ่งพึงปรารถนา
ครับผม ครับ